สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ ตอนนี้สะพรก็เข้ามาฮอดเฮือนสาวแพงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง พอแพงเพิ่นโทรไปบอกว่าให้สะพรเข้ามากินปลาว่าซั่น มาเผาปลามาเฮ็ดซอยกันว่าซั่นสาวพรผัดตอนเพิ่นโทรไปเพิ่นยังซักผ้าอยู่พี่น้องเอ้ยก็เลยมานำหลังหมู่บัดนี้ ตอนนี้ก็ถ้าแม่นเพิ่นเพิ่นบอกตั้งแต่เพิ่นไปพู้นก็สิอั่นบ่ได้ซักผ้าดอกเนาะ <laughs>
เอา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 ตีขึ้นก็ได้นะยันใหม่พด
เพิ่นมาฮอดเรือนแล้วบ่โทรไปบอกสาวพรว่าอั่นให้มากินปลาว่าซั่นเอ้าผ้าเพิ่นเอาใส่น้ำแฟบเรียบร้อยเลยไปซักให้มันแล้วก่อนเด้อว่ะผู้มาเผาปลาก็ผู้เก่าผู้เดิมพี่น้องเอื้อยเขากับอัน
สบายดีพี่น้อง ทีมงานปลาเผา
เจ้าชื่อหยังเกาะ
นก
เออสนุกกับอันเอื้อยเขาเนาะ
ทีมงานปลาเผา
อืมทีมงานปลาเผาเผาปลาบ่แม่นปลาเผาทีมงานมาเผาปลาเออ
เผาปลาเหมือนปลาเผา
<laughs> ตัวนี้ตัวใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่กว่าหมูใกล้เสร็จแล้วแล้ว
มาผัดแล้วเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
มาพอดีแล้ว
มันสิแม่นเฮ็ดตั้งแต่โทรไปบอกแล้วพู้นแหล้วหั้นเนาะ
สองโตพี่น้อง
อืมตัวใหญ่อีหลีหลอเนาะ
อืมใหญ่กว่าหมู
ปลาสองสี่ห้าโตเนาะปลาห้าโตบ่
เออหาโตหกโตที่หกบอกก็แพงเอาไปพอละตัวน้อยๆเนาะตัวน้อยกว่าหมูนางดีนะ
ห้าโต เออ ตัวนี้แหละใหญ่แรงอีหลีหลอ <laughs>
อืม ใหญ่กว่าหมูตัวนี้
อืม
สองตัวยังธรรมดาพอดีเนาะพอดีนั่น
ส่ำกันตัวน่ะ อืมตัวนี้ใหญ่แรง
อืมว่าได้ทำไมมีตัวใหญ่ๆสำนี้ปื้ย
อืม
มีเงินเอื้อนอยู่
สบายดีนี่ล่ะ
บายดีป่าลุง
สวัสดีครับลุง
โพดอีหล่า
สบายดีพี่ใหญ่สบายดีหว่ายัง
โอ้ <laughs> แขวเพิ่นเอาแขวเหี้ยนเอ้ย
สบายดี เอฟ ซี สาวพรเนาะนี่ก็เมื่อยพี่น้อง
เมื่อยบ่
เมื่อยไปฉีดวัคซีนวานนี้แล้วก็
ฤทธิ์ฤทธิ์ยากำลังขึ้น
ฤทธิ์ยากำลังขึ้นพี่น้องรู้สึกเมื่อยๆรู้สึกเมื่อยๆก็เลยนั่งพักก่อนเนาะพี่น้อง
อืมก็ไปหลายเนี่ยเนาะไปเวียกนะ
ว่า ไปหลายแหน่พี่น้องก็เลยเมื่อยมาแพงก็วานนี้ก็ไปฉีดวัคซีนแล้วก็ไปซอยป้าหวันเนาะเอาข้าวไปให้ป้าหวันเลี้ยงหลังห้าคนวันนี้ก็ไปเป็นสะพานบุญให้อ้ายอ้ายคามเนาะอยู่วัดนาคองไผ่
อืม
ก็สิมาเฮ็ดปลาเผากินเนาะกับทีมงานนี่แหละพี่น้องก็เลยเมื่อยๆแหน่หน่อยหนึ่งก็เลยมานอนพัก
<laughs>
เพราะว่าบ่าวแพงก็ยังเคืองอยู่พี่น้องเพราะว่า
แม่นแล้วฉีดวัคซีน
ฉีดแล้วมันต้องพักผ่อนเนาะพี่น้อง
แม่นถ้าบ่ได้พักผ่อน
เพราะว่ามันมีผล มันผลข้างเคียงพี่น้องบ่าวแพงเลยเมื่อยๆแหน่หน่อยหนึ่งก็เลยมานั่งพักบาดนี้
<laughs>
ตอนนั้นกำลังย่างปลาพี่น้องจั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณทางอ้ายคามหลายๆเนาะที่ว่าให้มีอาหารแซ่บๆเกิดขึ้นมื้อนี้ก็วันเกิดอ้ายก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแรงเด้อขอบอกต่อเนาะผ่านช่องสาว พร ทิพย์เนาะขอให้อยู่ดีมีแรงทั้งคนในครอบครัวและพ่อแม่เบิดซุผู้ซุคนเด้อสาธุเนาะ
สาธุ
พี่น้อง
ขอขอบบุญขอบคุณไปทางอ้ายคามหลายๆเด้ออ้ายเด้อ
โดย
วันเกิดอ้ายมื้อนี้ก็ Happy Birthday เด้ออ้ายขอให้มีความสุขหลายๆ
โดย ย่างไก่เบิดยังสาว พร ทิพย์ปลา
ฮะ
ย่างจักโต
เบิดแล้วเด้
แล้วแหละ
ยังเหลือสามตัวสุดท้ายสามตัวยังอยู่ในเตา
อ๋อ อ๋อเหลือสามโตเนาะอ๋อกำลังย่างกันเนาะมีเอื้อยนกกับเอื้อยเขาเนาะเขามาย่างซอยมื้อนี้
แม่น
ป้าเมาก็เพิ่นก็บ่ว่างพี่น้องไปเบิ่งอาญ้อกับอาไลเนาะเทพื้นเทกันเปื้อนเรือนเพิ่นไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้กินทางนั้นบ่าวแพงก็เลยเผาปลาได้หน่อยหนึ่งพอเอื้อยเขามาก็เลยมานั่งพักผ่อนพี่น้อง
อืม อืม อืม
เมื่อย
ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ
โดย
ให้อ้ายอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งมีความสุขตลอดไปวันเกิดก็ได้
โดย
แล้วสะพรสิไปเบิ่งทางเอื้อยเขาเนาะอืมปักปั๊มปะอยู่พี่น้องเอ้ย
อยากเบิ่งว่ามันชุกหรือยังพี่น้อง
<laughs> อืมมันน่ะมันเฮิงเด้ปลาตัวใหญ่
อืมค้างหัวเพิ่น
อืม
หัวหัวเพิ่นบ่สุก
อ่ะไปทารุ่นทาส้มบัดมาคบกันเนาะพี่น้องครบทีม
อืม
อ่ะพี่น้องแม่น้องดิ้งก็ย่ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะตอนย่ำอยู่คลิปเพิ่นเลยเนาะคลิปแม่น้องลิงเลยปลากระซุกเป็นที่เรียบร้อย
ยังจ้ะ
ทางนั้นเพิ่นว่าเพิ่นมักกินยำพี่น้อง
สบายดีพี่น้องนั่งถ่ายกินยำพี่น้องเนี่ย
<laughs> ความมักนะสามจานยังยังบ่อิ่มเพิ่นว่ามักกินยำ
มึกเสื้อบ่เนี่ยวางหันได้กินเบิดสี่จานนี่
ปลา
หมูเงิดสวดสวดลาละอย่าเฮ็ดลูก
อันนี้โตอัน รอบสองเนาะตัวนี้เนาะ อืม เพิ่นว่ามันจางเพิ่น ถ้าพรชิมก็คือว่า พอดีอยู่เนาะ
พอดีปันแต่เก่าคือกินนัวแก่
ปากมันอยากอันนั้นแหละได้เดียวนี่นะ
เป็นไง
ขามารุดอยู่แต่ในปลายลิ้นในอันเหงือกนี่
มันบ่อยากรสชาติบ่
มันอันนั้นมันบาง ลิ้นบาง แบบว่าเฮาบ่ได้หยำมันเด้ เฮาเอาอัน รุ่นเอาอยู่ในปลายลิ้นในอัน
ไว้อันนี้
ทีมงานกำลังมา
มาพี่เด้อ
สบายดีพี่น้องคน
กำลังมากำลังมาพี่น้อง กำลังทยอยมา
สบายดี เอฟ ซี สาวพรทิพย์
มามาซิมไปแน่
ให้ป้าเมาซิมให้
เส้นอืดละ
มือคือมางามแต่ว่าไปลากมาจังหน่อย
น่ะเส้นลายมันยังว่าเอามาตื่มอยู่บ่เลย น่ะ
สี่ทงเหรอบริเหตุเมิดได้ยังมาจงไว้ชิมจับ
เออ ซิมถ้าแม่นางข่าว
จิ้มแล้ว
เอาเห็นลงจาก
เอาจ้างบ่จ้างมาตื่ม
ทางนี้กินกินอิ่มแล้วเขากินเขา
สบายดีพี่น้อง
ซิมก่อนนะคะ
เป็นป้าเมาซิม
ทำไมสีเหลืองอลามสวยจังเลย
สุดยอด
เสร็จแล้วตัดแล้วได้มาหักงาม
ธรรมดาเนาะเส้นมันก็ต้องเป็นเส้นเป็นสายนี่แหละเนาะพี่น้อง
อืม
เป็นจังเลย
เป็นไรล่ะ
เป็นจังได
วิลิกูดหรือวิลิกูด
ชิมดูจ้ะ อมไม่ถูกที่ปากกันจ้ะ มันแดดเนาะนั่นนี่ไปกินอยู่ห้างบ่บอก
แซ่บเลยอืมแซ่บแซ่บ
กินแดดนี่บ่
แสบจาน
ตู้อะไรก็ได้ป่ะนะ
สาวแพงมาแบบใหม่ใส่จอง
มันสิล่มปากบ่นำบาด
ตัวนี้น่าจะข้าวนี่นะ
กินดูดูดูละกินอยู่นี่บ่มันจะบังลงบ่
เป็นได้ไง
มันแสบเยอะ
นี่แหละ
ปากเพิ่นบาเด้อแต่ปากแตก
บ่เป็นว่าเพิ่นแซ่บหรือบ่แซ่บบัดนี้ตามเพิ่นบา
แสงเท่าแสง
ทั้งชอบแตกทั้งปาก
ต้องซิมตีนจังหูซึกว่าแซ่บชาวแพงวะ
บ่แพงเอาแสงเด้อจ้ะ
เผ็ดเมิดเลยเนี่ยยังหมดหลาย
บ่ว่าเลยยังเคยตัวนี้
อันเดียวกันนี่แหละปิดไก่
อันเดียวกัน
ให้น้องมานะแม่
ฮะ
ตุ่ม
เบิ่งเบิ่งเฮ้ยสิเลาะ
แก้ว
นะก่อน
แก้ว
เออ
เจ็บแขว
แต่สำหรับห้าวนะว่าพอดีอุบพอดีนุ่ม
เอาตีนไปเลยบ่เออยังผสมบ่เบิดบ่พอดีผสมที่ล้างแบ่งๆเนาะพี่น้องอันนี้กินซะก่อนเนาะอันอยากแบ่งค่ะแบ่งที่ล้าง
ตั้งสิจ้ะ
หอมหน่อย หอมหน่อยที่แม่ลิง
มีแต่ในตู้หันได้ชุบเจ้าเลยเก็บแต่อันข้าวต่างจ่ายมา
เกิดว่ามันลาย ที่แท้มันไม่ลาย
หอมน้อย
เครื่อง
เส้นลายเครื่องลาย
ใส่อันเนาะหอมน้อยอีหลีเอาหัวใหญ่กันน้อยเดียวอะ
บ่แพงว่าให้เซาพรไปอันเอาเซาเรื่องไปแล้วเซาเรื่องบ่อยู่ เซาเรื่องไปแหย่ไข่มดแดง กับแม่เพิ่น ถ้าพ่อโทรไปกับบ่หับแฟดไปกับบ่หะบ่อ่าน บ่แล้วบ่อยู่เฮือน โทรศัพท์ไปอยู่เฮือน
เมื่อยแล้วคนปูน
ปาดปูน ผสมปูน
หนักมันเผ็ดน้ำมัน
กินอยู่นี่บ่
น้ำมันปรุงเอาใหม่บ่แม่ลิง รอบสองนะ
เขาออกคือผมจะบอกว่าจะ
มันอืดดอกบ่มีน้ำ
ว่าถ้าต้องมานับเพชรประกอบ
แน่นอน อย่าพาไปล่างแล้วแม่ลิงมาแล้วเอาไปปล่อย เขานั่งทำแม่
เออนั่งกันแล้ว
ปลาเด้สะ
ปลาจะอาจารย์ได้ปลาไหน
ต้องจงไผอยู่บ่ยังมีไผบ่ทันมาอยู่
มีหั่นแหละ
มีไผบ่ทันมา
จานจานแฟนแม่แหละ
อยากไปไหวลูกเนาะ
ไอ้ก็บอก บ่อ่ะบ่อยู่มากกะย่ากะซ้ำอ่ะเอาแต่จานนี่
อ้าวบัดมันเบิดมันจะบ่ได้รู้
เว้ยลูกเก่าเนาะ
เด้ก็จะเอาไว้
เออ คนบ่ได้ดอกกินสามจุ่มก็พอ
อืม เนื้อสุดยอดเนื้อ <laughs> เออจงตัวนั้นแหละ จงตัวหนึ่ง
เออ
เด้อมาเด้อ
วันนี้วันเกิดอัน
ปลาใหญ่
ใช่เลยเคยถามเออ อีลอย
นั่นแหละ
อีลอย
ดูมานั่งกับแม่นะ
โอ้ยนั่งใช้กระนั่งกว่า
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง สุขสันต์วันเกิดเด้อไอเด้อ
ไปถ้วยนั่งจานในเฮือน เอาจานมันอย่าแกะง่ายไปลูกในเฮือนมันอาจารย์บอกนะถ้วยถ้วยยัง
มื้อนี้กินตะเวียงตะเว้นเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันอากาศหนาวพี่น้อง อากาศหนาวแล้วกินแล้วตะเวียงตะเว้นกับเมื่อ
ลงมือ
ไปเมื่อมัน
ไปบ่ลงมาสิลง
ลงมือเลย
เอาบุเป็น
มาเด้อพี่น้องกินปลากินยำกันเนาะ
นั่งเอาจานใหญ่มานำเด้อ มาเอาปลาแต่จุ่มข้างกลางอีก เปิดเอาในกล่องแน่น่ะแหละในตู้น่ะข้างล่างนั่น
กินน้องกันเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่ใครมาทำแบบ
ไอ้บอยก็ทะเลาะกันตลอดเหมือน
เป็นยัง
เอาพี่น้องมาฮอดนี่กะสะพอนกับสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะไปต่อคลิป คลิปเบาแพงเนาะ
เบิ้งเบิ้ง
มาฮอดนี่กะคือเบิดเวลาแหละพี่น้องเอ้ย
จานกับพ่อแหละ
บ่อยากจากเวลาหักมาไหลเนาะพี่น้อง บ่อยากใกล้จากเจ้าเวลานั่นผัดจนมา สบายดีเบิดสุขุสุคน
สบายดี